การพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้รูปแบบ TUMHOME PLUS INNO MODEL สู่โรงเรียนคุณภาพ 4Q สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลย เขต 3 ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ข้อมูลสถานศึกษาโรงเรียนบ้านแก่งเกลี้ยง กลุ่มโรงเรียนรักภูเรือ ตำบลลาดค่าง อำเภอภูเรือ จังหวัดเลย ผู้บริหารสถานศึกษา นายจักรชัย แก้วพิภพ มีข้าราชการครู 6 คน ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน รวมบุคลากรทั้งหมด 9 คน ปัจจุบันมีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 10 คน ระดับชั้นประถมศึกษา 62 คน รวมนักเรียนทั้งหมด 72 คน การพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยใช้รูปแบบ TUMHOME PLUS INNO MODEL สู่โรงเรียนคุณภาพ 4Q ด้านที่ 1 ด้านนักเรียนคุณภาพ Quality Student 1 ผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการ นักเรียนทุกระดับชั้นสามารถอ่านภาษาไทยได้ ในระดับดีขึ้นไป สามารถการเขียนภาษาไทยได้ มีความสามารถในการคิดคำนวณ มีความสามารถด้านวิทยาศาสตร์ในระดับดีขึ้นไป นักเรียนทุกระดับชั้นสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารได้ในระดับพอใช้ขึ้นไป นักเรียนมีผลงานหรือนวัตกรรมอย่างน้อยชั้นละ 1 ผลงาน
Eye. I can hear with my ear. I can nose.
I can smell.
I can smell with my nose. I can talk with my mouth. I can
Touch.
touch with my
2. ทักษะพื้นฐาน 1. นักเรียนมีทักษะด้านการสื่อสาร 2. นักเรียนมีทักษะการริเริ่มสร้างสรรค์ 3. นักเรียนกล้าแสดงออกแสดงความคิดอย่างมีเหตุผล 4. นักเรียนทุกระดับชั้นมีทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่นยอมรับความคิดเห็นซึ่งกันและกัน แก้ไขปัญหาและจัดการข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ด้วยตนเอง 5. นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการศึกษาต่อการมีงานทำและทักษะอาชีพ 6. นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีได้ 7. นักเรียนเรียนรู้ในสิ่งที่ชอบสนใจตามความถนัด ส่งเสริมต่อการค้นพบตัวเองนำไปใช้ได้จริง 8. นักเรียนเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาและอยากมาโรงเรียนทุกวัน 9. นักเรียนมีทักษะการคิดวิเคราะห์และคิดอย่างมีวิจารณญาณ 3. คุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย และเห็นคุณค่าเกี่ยวกับภูมิปัญญาไทยและภูมิปัญญาท้องถิ่น และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้มีความรับผิดชอบ และมีความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัยต่อตนเองและผู้อื่น มีการดำรงชีวิตอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสาธารณะและแสดงการกระทำที่สะท้อนว่าเป็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัว มีทักษะชีวิตในการป้องกันตนเองและผู้อื่นให้ปลอดภัยในสถานการณ์ต่างๆ และปฏิบัติตนให้พ้นจากสิ่งเสพติด มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงตามวัย และมีสุขภาพจิตที่ดี อนุรักษ์และใช้ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และชุมชนได้อย่างเหมาะสม อนุรักษ์และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียม ประเพณี ศิลปวัฒนธรรมไทย ความเข้าใจประวัติศาสตร์ชาติไทย และมีจิตสำนึกในการรักชาติ จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้านที่ 2 ครูคุณภาพ Quality Teacher 1. การออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ ครู100%วิเคราะห์ผู้เรียนและออกแบบ กระบวนการจัดการเรียนรู้ การจัดประสบการณ์เรียนรู้ ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกระบวนการเรียนรู้เต็ม หลักสูตรและเต็มเวลา กำหนดการใช้สื่อในการจัดการเรียนรู้หลากหลาย ที่ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ผ่านการตรวจแผนการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โดยผู้บริหารสถานศึกษา หรือครูฝ่ายวิชาการก่อนการจัดการเรียนการสอน
We gonna sing about head shoulder song. Are you ready? Yes, I am. Are you ready? Yes, I am. Okay, let's go.
2. การจัดกระบวนการเรียนรู้ ครู100%มีการเตรียมความพร้อมผู้เรียนด้านอารมณ์และจิตใจก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้อย่างทั่วถึง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้นักเรียนคิดวิเคราะห์ ลงมือปฏิบัติจริง ด้วยกระบวนการหลายรูปแบบ เช่น เดี่ยวคู่ กลุ่มเล็ก กลุ่มใหญ่ โดยครูเป็นผู้อำนวยการเรียนรู้ Facilitator จัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนคิดมากกว่าการบอก และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้ทำงานอย่างอิสระ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้มีการนำเสนอหรือสื่อสารสร้างความเข้าใจของตัวผู้เรียน 3.
ตัวโน้ตอ่านเลยครับ
การวัดและประเมินผล
มีคำว่าอะไรบ้าง
ครู100%กำหนดเกณฑ์การประเมินผลชัดเจนเหมาะสม และเป็นไปตามสภาพจริงโดย
สามเข็ม ยิ้มแย้มอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่อะไรครับ
คำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลมีการตรวจสอบเป็นระยะเป็นระยะในระหว่างการดำเนินกิจกรรมการเรียนรู้ว่าผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ของผู้เรียนหรือไม่
แม่กลมถูกต้องปรบมือให้เพื่อนหน่อย
จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้ประเมินและสะท้อนผลการเรียนรู้ให้ทราบจุดอ่อน จุดแข็งของตนเอง มีรูปแบบการประเมินที่หลากหลายโดยครูเป็นผู้ประเมิน ผู้อื่นเป็นผู้ประเมิน และผู้เรียนประเมินตนเอง ใช้เครื่องมือการประเมินที่เหมาะสมและสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ เช่น แบบทดสอบ แบบประเมินชิ้นงาน แบบสังเกต พฤติกรรม 4. การให้คำแนะนำ คำปรึกษาและแก้ไขปัญหาให้แก่ผู้เรียน ครูร้อยละ 100 มีการคัดกรองและวัดแวว ความสามารถของนักเรียนแต่ละบุคคล และจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนรายบุคคล มีการประสานความร่วมมือ ผู้ปกครอง ชุมชนในการดูแล หรือช่วยเหลือนักเรียน มีการสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่มีภาวะถดถอยทางการเรียนรู้
หออาหา
หรือนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียน
ยออาญา หายา
และเพิ่มพูนศักยภาพนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ
ต่อไปพออาภา
มีการให้คำปรึกษาแนะนำนักเรียนด้านสุขภาพกาย
สออาสา
สุขภาพจิต การศึกษาต่อ
อ่านดังๆ พออาภา
และการประกอบอาชีพ 5. การวิจัยและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูร้อยละ 100 วิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหากำหนดทางเลือกหรือนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน สร้างและพัฒนาเครื่องมือนวัตกรรมที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการใช้นวัตกรรมจัดการเรียนรู้และสรุปผลการใช้ นำผลการใช้นวัตกรรมต่อการวิจัยไปใช้ในการพัฒนากระบวนการเรียนรู้ มีผลงานวิจัยในชั้นเรียน ด้านที่ 3 ห้องเรียนคุณภาพ Quality Classroom 1. ห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ ห้องเรียนทุกห้องจัดวางสิ่งของต่างๆในห้องเรียนอย่างเป็นระเบียบมีจุดประสงค์และเอื้อต่อการใช้งานและการเรียนรู้ของผู้เรียน มีกระดานพร้อมในการใช้ มีสื่อ ICT สืบค้นข้อมูลต่อความรู้สำหรับนักเรียนอย่างเพียงพอ ห้องเรียนทุกห้องมีป้ายนิเทศให้ความรู้ที่ทันเหตุการณ์ ป้ายบุคคลสำคัญ ป้ายข้อมูลต่างๆ เป็นปัจจุบัน จัดรูปแบบที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมเชิงปฏิบัติการของนักเรียนอย่างเหมาะสมกับบริบทของห้องเรียน 2. ห้องเรียนแห่งความสุข ห้องเรียนทุกห้องมีสภาพแวดเอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียน สะอาดปลอดภัย อากาศถ่ายเทแสงสว่างเพียงพอ และสวยงาม มีบรรยากาศแห่งความรักและความอบอุ่น นักเรียนทุกห้องมีส่วนร่วมในการเรียนรู้และเรียนอย่างมีความสุข ครูทุกห้องเรียนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อนักเรียนยิ้มแย้มกระตือรือร้น แต่งกายสุภาพตามโอกาส แสดงออกในบทบาทอย่างเหมาะสม ห้องเรียนทุกห้องมีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่เหมาะสม ด้านที่ 4 ผู้อำนวยการคุณภาพ การบริหารงานวิชาการ 1. มีภาวะผู้นำ มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ปรับปรุงตัวชี้วัด พุทธศักราช 2560 และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้เป็นปัจจุบัน มีหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ หลักสูตรท้องถิ่น การนำหลักสูตรต้านทุจริตสู่ห้องเรียน 2. ระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา 1. การจัดทำมาตรฐานการศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่ครอบคลุมมาตรฐานที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด 2. การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่เป็นปัจจุบัน การจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองประจำปี 3. การพัฒนาแหล่งเรียนรู้และการใช้แหล่งเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการการเรียนรู้กับแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน การจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการการเรียนรู้กับแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น มีแหล่งเรียนรู้สำหรับการสืบค้นข้อมูล 4. การส่งเสริมงานวิชาการ มีการจัดกิจกรรมชุมนุมส่งเสริมวิชาการ มีการจัดกิจกรรมหลักสูตรเพิ่มเติมเพื่อส่งเสริมความถนัดความสนใจ พหุปัญญาของผู้เรียน มีการส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรมทางวิชาการ 5. การนิเทศภายใน จัดทำแผนการนิเทศภายในและมีปฏิทิน การนิเทศภายในที่เป็นปัจจุบัน การนิเทศการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน และการนิเทศงานทั้ง 4 ด้าน การบริหารงานงบประมาณ 1. การวางแผนงบประมาณการใช้จ่ายตามแผนการใช้งบประมาณ และมีการตรวจสอบติดตามการใช้งบประมาณ 2. มีการจัดทำบัญชีทางการเงินถูกต้องสมบูรณ์ครบถ้วน ได้แก่ การจัดทำบัญชีเงินคงเหลือประจำวัน ทะเบียนคุมเงินประเภทต่างๆ 3. การควบคุมการรับจ่ายเงินและการเก็บรักษาเงินถูกต้อง 4. การดำเนินงานพัสดุ โดยการจัดหาพัสดุ ลงทะเบียนพัสดุถูกต้องเป็นปัจจุบัน 5. มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี การบริหารงานบุคคล 1. มีแผนงานโครงการหรือกิจกรรมที่ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาครูและบุคลากรที่หลากหลาย สอดคล้องตามความจำเป็น 2. มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC 3. มีการติดตามประเมินผลการพัฒนาโดยครูและบุคลากรมีการรายงานผลการพัฒนา 4. มีแผนงานโครงการหรือกิจกรรมส่งเสริมสนับสนุนให้ความรู้เกี่ยวกับระเบียบกฎหมาย วินัย จรรยาบรรณในการปฏิบัติงาน 5. ผู้อำนวยการสถานศึกษาครู และบุคลากรทางการศึกษาได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติผู้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี การบริหารงานทั่วไป 1. การจัดทำข้อมูลสารสนเทศ โดยมีข้อมูลสารสนเทศเป็นปัจจุบันพร้อมนำไปใช้ประโยชน์ได้ 2. การดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม โดยมีการกำหนดแนวทางวางแผนการบริหารจัดการอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมของโรงเรียน หรือจัดทำผังบริเวณโรงเรียน 3. มีการดูแลและพัฒนาอาคารสถานที่อาคารประกอบและสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง ปลอดภัยเหมาะสมที่จะใช้ประโยชน์ 4. มีการดูแลสภาพสีของอาคารให้อยู่ในสภาพที่สะอาดสวยงาม ระบบไฟฟ้าอยู่ในสภาพปลอดภัย 5. งานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมีการดำเนินงานจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างรอบด้าน การดำเนินการตามนโยบายและจุดเน้นสพฐองค์กรคุณภาพสร้างคนดีมีความสุข 1. มีแผนเผชิญเหตุ มีมาตรการการดำเนินเพื่อความปลอดภัยในสถานศึกษาและการบริหารสถานการณ์ที่เกิดขึ้น 2. มีการดำเนินกิจกรรมในการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ 3. มีการจัดการศึกษาเพื่อการศึกษาต่อและการมีงานทำ 4. มีการดำเนินงานกิจกรรมการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน 5. มีการดำเนินงานกิจกรรม เพื่อการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง คุณธรรมจริยธรรม 6. ปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางกายภาพให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย อบอุ่น มีความสุข เอื้อต่อการเรียนรู้ การดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เควเวน 1. มีการจัดหาซ่อมแซมเครื่องมือ พร้อมอุปกรณ์เทคโนโลยีที่ทันสมัยสำหรับการเรียนรู้ 2. ใช้ระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในการสืบค้นความรู้ 3. พัฒนาส่งเสริมและขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มการเรียนรู้เทคโนโลยีดิจิทัลให้แก่ผู้เรียนทุกที่ทุกเวลา 4. รูปแบบการให้การบ้านที่ลดภาระนักเรียน 5. ส่งเสริมให้นักเรียนมีประสบการณ์และรายได้ระหว่างเรียน